เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bakso Simulator part ที่สี่กันแล้วนี่ตอนนี้ร้านของเรากิจการโคตรจะดีบอกเลยว่าลูกค้าเข้ารัวๆเลยนะอันนี้มีคนต้องการน้ำเปล่าโค้กแล้วก็น้ำชาโอเค น้ำเปล่าโค้กแล้วก็น้ำชานี่อย่างละขวดเลย ตอนนี้เราเริ่มหาเงินง่ายแล้วนะแป๊บๆนี่คือแบบมีเงินเป็นล้านเลยแล้วก็นี่ตอนนี้เรามีห้าล้านสองบอกเลยว่ายังเยอะเราเอาเงินไปซื้ออะไรไหมหรือว่าเราจะรวยทางลัดดีไม่ควร บอกเลยว่าไม่ควรเอ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ เดินกลับไปเลยนะนี่ต่อยต่อย นี่เรียบร้อยอยู่ๆก็มาครับได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะซื้อเมนูใหม่ด้วยนะแต่ขอรอดูก่อนว่าเมนูไหนมันจะคูณต่อไปอันนี้มันเป็นเมนูแปดล้านบาทนะ Expensive เนี่ยใช่ไหมมันคือเมนูแปดล้านบาทหรือเปล่าอ่ะนี่ไงอันนี้ ใช่ไหมอันเดียวกันปะเออนี่อันเดียวกันเป๊ะเลยราคาแปดล้านบาทแต่ตังค์เราไม่พอนะอันนี้มันคูณ หนึ่งจุดสอง ในตอนนี้ตอนนี้เรามีตังค์ห้าล้าน เราซื้อได้แค่แบบ สามอันนี้นะอันนี้ก็ยังซื้อไม่ได้ด้วยเนี่ยแต่เกือบซื้อได้แหละเดี๋ยวเราค่อยรออันต่อไปนะว่ามันคูณอะไรอันนี้เดี๋ยวเราค่อยซื้อเอ้ยแต่ตอนนี้ แก๊สหมดร้านลุงครับรอแป๊บหนึ่งครับลูกค้าจะพึ่งหนีนะครับเดี๋ยวไปเติมแก๊สก่อนเติมแก๊สเติมแก๊สเออแล้วก็ตอนนี้เหมือนมันจะอัปเดตมาใหม่นะมันมีร้านค้าเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอ่ะแต่เราซื้อแก๊สก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ซื้อแก๊สก่อนซื้อแก๊สก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปดูร้านใหม่ ลุงครับผมได้แก๊สมาแล้วครับอันนี้ครับนี่เติมให้โอเคเรียบร้อยแล้วก็ร้านค้าใหม่มันอยู่ตรงนี้นะ มันเหมือนจะเป็นอัปเดตใหม่อะเราไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือว่าอะไรนะคือแบบเปิดเกมมาก็เจออันนี้เลยอะมันคือของตกแต่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนี่ย มีบาร์บีคิวมีอะไรด้วยนะ สามล้านเจ็ด มันสามล้านเจ็ดทุกอย่างเลยนะมันเป็นเหมือนของปิกนิกอะ แต่โคตรแพงเลยสามล้านเจ็ดนี่ถือว่าแพงมาก แล้วมันก็จะมีอีกร้านหนึ่งด้วยเอออีกร้านอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้ปะไม่น่าใช่ เราเห็นมันมีอีกร้านด้วยน่าจะตรงนู้นมั้งตรงนู้นไกลๆนะ นี่มันจะมีร้านนี้ด้วยนะ chandelier เนี่ยเป็นของตกแต่งนะเป็นของตกแต่งแบบห้อยอ่ะห้อยลงมา อันละล้านห้าเนี่ยบอกเลยว่ายังแพง ไม่ซื้อได้ไหม <laughs> ราคาแพงจังครับพี่ ลดราคาให้หน่อยได้ไหมเอ้ยแมงวันมาเอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่าภาพบักระบ้านหายไปเฉยเลยแต่ตรงนี้แมงวันมาเนี่ยมาก่อกวนลูกค้าเรา นี่ไล่เลยเอ้ยนี่ใครเนี่ย คนใหม่ปะเนี่ย อุ้ยกินโคตรไวเลยอันนี้มันคือ eater ปะเนี่ย น่าจะมี eater มาแล้วเอ้ยมีคนสั่งแฟนต้าด้วยโอ้คนแรกเลยเนี่ย <laughs> ลูกค้าคนแรกที่สั่งแฟนต้าเหมือนคนนี้จะเป็น eater นะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟน้ำให้ก่อนโค้กสองน้ำเปล่าหนึ่งแล้วก็นมหนึ่งโอเค โค้กสองน้ำเปล่าหนึ่งแล้วก็นมหนึ่ง อันนี้ครับโค้กโค้กน้ำเปล่าแล้วก็นมไอ้นี่กินนมด้วยเหรอเนี่ย ไม่คิดว่าจะมีคนกินนมที่แบบเป็นผู้ใหญ่อ่ะนี่โอเคเรียบร้อย แต่เราคิดว่าไอ้นี่มันคือ eater นะ คือ eater แน่ๆเนี่ยชุดนี้ใช่ไหม เออนี่ไง eater จริงด้วยสองคนนี้เรตติ้งร้านเรามันเป็นสองดาวเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เลยมี eater มาเนี่ยแล้วก็มีน้ำเปล่าสองคนออเดอร์ใหม่ด้วยอ่ะโอเค น้ำเปล่าสองคนน้ำเปล่าสองคน ต้องการหุ่นยนต์ด่วนๆแล้วตอนนี้ น่าจะต้องเสิร์ฟน้ำกันตายเลย <laughs> อันนี้เอาไปโอเคเรียบร้อยแต่ตอนนี้เราต้องไปซื้อนมด้วยมีคนต้องการนมเนี่ยโอ้โหทำไมมัน <laughs> สั่งของกันรัวๆเลยเนี่ย ลูกค้าครับผมไม่ได้พักเลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้เราต้องไปซื้อแฟนต้าไว้ด้วยนะเนี่ยเพราะมันมีเมนูใหม่มานะลูกค้าสั่งแฟนต้าเพิ่มเนี่ยต้องไปซื้อทิ้งไว้สักหน่อยแฟนต้าขวดเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพันไอ้ถูกกว่านมอีกนี่อุ้ยแต่อันนี้หมื่นห้าเลยเนี่ย ยังแพง เดี๋ยวเราซื้อไปสองกับสามแล้วกันนะแฟนต้าสองนมสามได้ยินเสียงแมงวันนะเนี่ย แมงวันมันไล่ลูกค้าเราอีกแล้วเราต้องรีบไปไล่แมงวันเดี๋ยวมันไล่ลูกค้าเรา ลูกค้าครับผมกลับมาแล้วเอ้าลูกค้าหนีเลย โดนแมงวันก่อกวนโอ้โหจบเลย <laughs> กลับมาไม่ทันอันนี้แฟนต้าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้แน่ๆไอ้แฟนต้านี้ โอเคตอนนี้ไม่มีใครสั่งของแล้วนะ อย่าสั่งของเยอะนะครับ เสิร์ฟไม่ค่อยทันเอ้ยตอนนี้มีข้าวไหม้มาแล้ว ข้าวไหม้มาแต่เมนูเดิมเลย จบเลย ซื้อไม่ได้ครับตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่แล้วอะหกล้านแล้วโอเคหรือว่าเราจะซื้อดีเก็บเงินซื้อ อีกสองล้านอะแต่มันก็แพงนะแพงมากเลยอะเอ้ยอันนี้อะไรระเบิดเหรอ ทำไมระเบิดเราคว่ำอยู่อย่างนี้ล่ะ วางไว้ก่อนนี่อันนี้ไออายิโนโมโตะนี่ก็ไม่เคยใช้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรเนี่ยอ่ะนี่วางไว้ก่อนละกันมีใครต้องการแฟนต้าไหมครับ อุตส่าห์ซื้อมาแล้วอะ ซื้อมาช่วยสั่งหน่อยสิไอตอนไม่ซื้อนี่คือแบบสั่งจังเลยเนี่ยเอ้ยคนนี้ ไอคนนี้มันเป็น eater นะเนี่ยสั่งแฟนต้าไหมครับไม่มีคนต้องการโค้กสองคนโอเคโค้กสองโค้กสอง ปึ๊บปึ๊บ โค้กมาเสิร์ฟแล้วครับ ปึ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อยกินน้ำไหมครับคนนี้ eater เนี่ย เอาเอาแฟนต้าไหม ช่วยสั่งแฟนต้าผมหน่อยสิครับอุตส่าห์ซื้อมาแล้วนะ เราอุตส่าห์ซื้อมาแล้วนะเออแล้วก็ตอนนี้มีคนต้องการโค้กโอเค โค้กหนึ่งครับโค้กหนึ่ง โค้กหนึ่งขวด โค้กปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อย จริงๆตอนนี้เราก็ทำ quest หุ่นยนต์ได้นะเนี่ยเรามีเงินถึงนะมันราคาก้อนละสามแสนในทานเวลสามเนี่ย ตอนเวลสามก้อนละสามแสนเจ็ดใช่ไหมหกก้อนก็ล้านแปดบวกกับเท่าไหร่เอ้ยไอเด็ก คิดจะหนีเหรอ <laughs> ไอเด็กนี่มันชักดาบตอนเราไม่อยู่ร้าน เอ้ยมีคนต้องการเหล้าด้วย เฮ้ยไปไปซื้อทันไหมเนี่ย แป๊บนึงโค้กโค้กโค้กก่อนโค้กก่อน เอาไปแล้วแต่แต่เราไปซื้อเหล้าก่อนมีคนต้องการเหล้า ร้านอยู่ในหลืบด้วยเนี่ยโอ้โหก็จะวิ่งมาถึงลูกค้าหนีไปพอดี ขอซื้อเหล้าหน่อยครับ เฮ้ยของใหม่อ่ะเนี่ยเฮ้ยมีของใหม่มาด้วยแต่ขอซื้อเหล้าก่อน เออเออเหล้าเหล้าเหล้าอันนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะเหมือนจะมีของใหม่อัปเดตมาอันนี้ไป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 เอาเอาเหล้าไปเสิร์ฟก่อน หวังว่าลูกค้าคนนั้นจะยังอยู่นะอีเตอร์ด้วยดิประเด็นอะอีเตอร์มันกินไวนะ ลูกค้ายังอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยอย่าเพิ่งหนีไปไหน รอก่อนนะครับรอก่อน ยังอยู่ยังอยู่นี่โอเคเรียบร้อยโอ้โหเกือบไม่ทันแล้วไหมล่ะจริงๆก็ไม่ใช่หรอกจริงๆเหลือเวลาเยอะเลยนะเมื่อกี้นี้ โอเคแล้วก็นี้น้ำเปล่าสองชาหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ น้ำชาครับน้ำชาน้ำเปล่าแล้วก็น้ำเปล่าครับนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็น้ำชาอีกหนึ่งขวด ปึ๊บ ไปซื้อแล้วมันมันไม่สั่งทีเดียวเลยเนี่ย ให้วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย อันนี้เอาไปน้ำชาแล้วก็นมนมนม ปึ๊บอ้าวโอเคเรียบร้อยรวยบอกเลยว่ารวยตรงนี้นี่หาเงินไวมากนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูไอ้เมื่อกี้ก่อนคือมันมีของอัปเกรดมา มันเป็นเหมือนที่อัปเกรดลุงเลยนะเมื่อกี้นี้อะแต่เหมือนจะใช้ เอช พี ด้วยอะ เอช พี คือค่านี้มั้งเอ้า ไม่เห็นมีเลยมันจะเป็นค่าเหรียญอะ เอช พี มันคือค่าเหรียญนะเออมันดูในนี้ได้ปะในนี้ก็ดูไม่ได้ เอช พี มันคือค่าเหรียญอะค่าเหรียญสีน้ำเงินอะถ้าเราจำไม่ผิด แล้วก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนด้วย เอ เอส พี อะไรนั่นอะ เนี่ยมันจะมีค่า เอช พี อยู่อู้ยี่สิบหกล้านเลยเหรอ อ๋อนี่มัน Cooking Faster นี่ Cooking Faster Cooking Faster แล้วก็อันนี้เป็น Work Longer นะ เว้ยเราก็ยังทำไม่เสร็จเลยอันเนี้ย เวทีเราไปหาของขวัญอะไรก็ไม่รู้สองกล่องอะยังทำไม่ได้เลยนะไม่รู้เอามาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราแวะมาซื้อนมแล้วกันนะไหนๆก็แวะมาตรงนี้แหละซื้อนมกับแฟนต้าไปเพิ่ม แล้วก็ชานมไข่มุกสักถ้วยละกันเพื่อได้ใช้ ถ้ามีคนซื้อชานมไข่มุกนี่คือแบบกำไรเยอะมากเพราะมันแก้วละหมื่นห้าอย่างเยอะบอกเลย อันนี้โอ้โหของเพียบ ของนี่ไม่ต้องไปเติมอีกนาน นี่คนต้องการน้ำเปล่าสองโค้กหนึ่งนะ แล้วก็ super milk ด้วยอันนี้เอาโอเค น้ำเปล่าสองโค้กหนึ่ง อันนี้เอาไปครับเออแล้วน้ำน้ำเปล่าอีกคนอ่ะ เอ้าไปแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้กินน้ำเปล่าเลยเนี่ย เออวางไว้นี่ก่อนละกันโอเค เฮ้ยน้ำชาน้ำชามีคนต้องการน้ำชา น้ำชาน้ำชานี้ น้ำชาครับน้ำชา ไม่สั่งทีเดียวละเฮ้ย <laughs> โอ้มาสั่งอะไรกันทีละคนเนี่ยทีละออเดอร์เนี่ยเอาโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เรามีหกล้านเก้าแล้วหาเงินอย่างไวเลยแต่ใกล้เย็นแล้วป่ะลุงใกล้ปิดร้านแล้วนะตอนนี้อ่ะ เออมีใครต้องการน้ำเปล่าเอ้ยนี่ไงโอเคเรียบร้อยเอ้ยน้ำเปล่าอีกแล้ว ไม่สั่งพร้อมกันละครับขี้เกียจเดินไปเดินมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาเงินไปปลูกพืชด้วยนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้พืชเราหมดแล้วนะ พืชเราหมดเกลี้ยงแล้วเราไปปลูกเลยก็ได้มั้งแต่ไอหัวหอมกับไอแครอทนี้ไม่เอาแล้วนะเมื่อพาที่เราซื้อไปไม่รู้ว่าทำอะไรได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะซื้อไปอันนี้ เอออย่างละเท่าไหร่ดีมันมีเก้าแปลงใช่ไหมอุ้ย มีคนขโมยของเรา เราไม่อยู่ร้านแป๊บเดียวนี่มาเลยนะ <laughs> เออมันอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยนี่ไง บังอาจเอาเก้าอี้เราไปนี่ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยไปปลูกตอนร้านปิดก็ได้โอ้โหไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ย เผลอแป๊บเดียวนี่คือแบบว่าโดนยกเก้าอี้เลยเนี่ย โอเคอันนี้แล้วก็แมงวัน มาทำไมครับแมงวันอันนี้แฟนต้าแฟนต้าไม่แป๊บหนึ่งแมงวันเพิ่มเหรอ มีแมงวันมาเพิ่มนะเนี่ย แต่มันบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้คือแบบมันไม่เห็นตัวแมงวันแล้วอะ มันไม่เห็นตัวแมงวันจนกว่าแมงวันจะมาเกาะลูกค้ามันจะเป็นบั๊กนะ นี่เรียบร้อยอัปเดตมาใหม่นี่บั๊กเลย โอเคตอนนี้ลูกค้าน่าจะหมดแล้วมั้งแต่เรารอก่อน เดี๋ยวโจรมานะเดี๋ยวโจรมาโอเคคนนี้คนท้ายป่ะเอ้า <laughs> ร้านปิดก่อนมาไม่ทันนะมันห้าโมงพอดีเลยเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยเด็กเด็กเด็ก อยู่ๆก็วิ่งเฉยเลย <laughs> วิ่งต่อหน้าต่อตาโคตรใจกล้าเลยเนี่ย เดี๋ยวเรารอสามออเดอร์สุดท้ายแล้วเราก็จะได้ไปปูพื้นแล้ว ไม่ต้องห่วงสองคนนี้เขากินไวมาก สองคนนี้เขาคือ eater เอาต้องการน้ำเปล่าโอเค น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า นี่ครับโอเคเรียบร้อยกินโคตรไวอ่ะดูดิ กินไวจัดเลยนะเป็น eater เนี่ย โอเคนี่เรียบร้อยลงไปแล้วลงกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลูกพืชกันอันนี้เราก็ปลูกเต็มแปลงเหมือนเดิมนะ อ่านี่โอเคเรียบร้อยเหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ยหกล้านเก้าโอเคตังค์เรายังมีเยอะอยู่เดี๋ยวเราไปนอนเลยละกัน
Five minutes later.
โอเคเรามาเปิดร้านกันต่อวันที่สองเลยแล้วก็วันนี้ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีข่าวดีก็คือมีเมนูที่เราซื้อได้มันคูณแล้วตอนนี้อันนี้เราซื้อได้นะคูณ หนึ่งจุดห้า ด้วยเนี่ยอันนี้ราคาสามล้านเจ็ดเองมั้งเดี๋ยวเราไปซื้อเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราอยากได้เงินน่ะเราจะได้รวยเร็วเพราะมันคูณให้ ใช่ไหมราคาสามล้านเจ็ดหรือเปล่าเออนี่ไงอันนี้ใช่ไหม ใช่แหละหน้าตาเหมือนกันเป๊ะโอเคถูกถูกต้องครับสำเนาถูกต้องนี่ซื้อไปเลย แล้วก็ขายเลยด้วยอันนี้ห้าหมื่นห้าเลยนะเนี่ยอันนี้อ่ะ ผมบอกเลยว่ารวยแล้วคูณ หนึ่งจุดห้า นี่คือแบบ เจ็ดแปดหมื่นนะบอกเลย อันนี้มีคนต้องการน้ำเปล่าสองชาสองแล้วก็โค้กหนึ่งโอเค อันนี้อ่ะแล้วก็น้ำเปล่า น้ำชาปึ๊บน้ำชา แล้วก็น้ำเปล่านี่โอเคเรียบร้อยสั่งกันอีกแล้ว สั่งมาทีเดียวได้ไหมน้ำเนี่ยขี้เกียจไปหลายรอบแล้วเนี่ยโอเคน้ำเปล่าสามนะ ไม่สั่งเพิ่มเลยใช่ไหมครับ <laughs> มันชอบค่อยๆทยอยสั่งกันเนี่ยอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้โอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราเหลือเงินสามล้านสองเราเหลือเงินสามล้านสองเนี่ยเรามาซื้ออัปเกรดอะไรพวกนี้ไหม ไม่จำเป็นหรอกมั้งเดี๋ยวเราซื้อนี่เพิ่มก่อนเติมของ เติมของให้เติมของให้นี่โอเคเรียบร้อย แล้วก็ไอ้พวกอัปเกรดตรงนี้สามสิบล้านเลยนะอันนี้มันเหมือนเป็นโรงครัวนะ เป็นห้องในบ้านเราที่เราจะสร้างขึ้นมาได้อะ แต่มันแพงมากเลยนะสามสิบล้านเนี่ย นี่แมงวันมันบักแน่เลย ใช่ไหม เนี่ยมันไม่เห็นตัวนะ แต่คือแบบว่ามันมันรู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะมันมีเสียงเนี่ยแล้วก็ตรงนี้มีคนต้องการน้ำน้ำโค้กน้ำโค้ก อัปเดตมาใหม่แล้วคือแบบว่า มีร้านค้าเพิ่ม แต่สิ่งที่หายไปก็คือแมงวัน แมงวันไม่มีตัวครับตอนนี้อันนี้มีคนต้องการเหล้า เดี๋ยวนี้เรามาซื้อแครกเกอร์ให้ลูกค้าเรากินหน่อยดีกว่านะ แครกเกอร์อันนี้แล้วกัน นี่ ลูกค้าครับกินแครกเกอร์ไหมครับเพิ่มความสุขหน่อยนะ นี่เอาไปเลยแครกเกอร์ ตัวนู้นไม่ต้องกินหรอกนะ <laughs> อยากกินมานั่งโต๊ะนี้นะครับ เออแล้วก็อันนี้อุ้ยแปดหมื่นสองเลยอันนี้ LINE MAN สั่งแปดหมื่นสองแล้วคูณ หนึ่งจุดห้า ไปอีกอะยังเยอะบอกเลยราคาแพงแน่นอน เออเรารู้แล้วว่าเราเหลือเงินเอาไปทำอะไรดีเอาไปซื้อถ่านให้หุ่นยนต์ไง ลืมไปเลยว่าเรามี quest นะ เออเนี่ยถ่านหุ่นยนต์อันนี้ เราต้องซื้อไปทั้งหมดหกก้อน เดี๋ยวเราต้องให้หกก้อนเลยอะ ตังค์จะหมดไปเนี่ย ตังค์เราจนนะเนี่ยโอเคนี่แต่ก็เพื่อพนักงานเสิร์ฟน้ำของร้านเราเราขี้เกียจเสิร์ฟน้ำเองไงหุ่นยนต์เอาเอาถ่านไหม นี่เอาไป เอาไปเลยถ่านพวกนี้ เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นเหมือนโจรมา ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม ตกใจนึกว่ามีโจร อันนี้โอเคเรียบร้อย ช็อตอีกแล้ว ช็อตเหมือนเดิมในหุ่นยนต์ตัวนี้โอเคมันเหลือ quest หนึ่งนะก็คือถ่านเวลซีเนี่ย ก็ละเจ็ดแสนห้าบอกเลยว่ายังยังเปลืองเปลืองตังค์จะจัดเลยแล้วก็ตรงนี้มีคนต้องการแฟนต้า แฟนต้าแฟนต้า น้ำเปล่าน้ำเปล่าสองแล้วก็น้ำเปล่าสามนี่น้ำเปล่าสามชาหนึ่งนะ แล้วเราไปเอาน้ำมาให้ก็มีออเดอร์ใหม่มาเรื่อยๆเลย ไอ้พวกนี้มันไม่ยอมสั่งทีเดียวนี่โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องเก็บเงินสี่ล้านห้านะเอาไปซื้อถ่านให้หุ่นยนต์เวลสี่อ่ะหกก้อนสี่ล้านห้าตอนนี้มีล้านเจ็ดแต่ก็เก็บแป๊บเดียวแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราแบบได้เงินเร็วมากเออเดี๋ยวเราดูเมนูนี้ก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะตอนมันคูณเนี่ย ปกติมันห้าหมื่นห้านะ ได้เท่าไหร่อุ้ยได้เป็นแสนเลย สงสัยซื้อน้ำไปด้วยนะ บอกเลยว่ารวยครับแล้วก็อันนี้น้ำเปล่าหนึ่งชาหนึ่งแล้วก็โค้กหนึ่งโอเค น้ำเปล่าหนึ่งชาหนึ่งโค้กหนึ่งเอ้ยแป๊บหนึ่งนะ เออเมื่อกี้เหมือนจะมีข่าวมาใหม่ มันแปลว่ามันเป็นข่าวร้ายอะสิ แปลว่าไอ้ที่คูณมันกำลังหายไปแล้วมันไม่ใช่กำลังหายหรอกมันหายไปแล้วด้วยเอารอบนี้เป็นเต้าหู้นะ คูณหนึ่งจุดเจ็ดเลยอะ โอ้แต่เราไม่มีดิอันนี้โคตรแย่ บอกเลยว่าโคตรแย่เลยนะเนี่ยอันนี้ โอ้อุตส่าห์คูณ คูณแป๊บเดียวไปซะแล้วนะเมื่อกี้นี้ เสียดายอะเนี่ย อันนี้อะแฟนต้าครับโอเคเรียบร้อยแต่อย่างน้อยเราก็ได้เงินมานะตอนคูณเนี่ยได้เงินเร็วอยู่ เสียดายแล้วไม่มีเต้าหู้นะแล้วว่าเราต้องเก็บเงินซื้อพวกเมนูให้หมดอะเวลามันคูณเราจะได้มีของขายนะของที่คูณเนี่ยแต่เดี๋ยวเราเก็บเงินให้หุ่นยนต์ก่อนดีกว่าเพราะเราอยากได้คนเสิร์ฟน้ำให้เรา โอเคถ้างั้นเราคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ part นี้อาจจะมาสั้นหน่อยแต่เดี๋ยว part หน้าเรามีเด็กเสิร์ฟแน่นอนเด็กเสิร์ฟหุ่นยนต์โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปนะครับบ๊ายบาย